สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่สอง กรกฎาคมปีหกแปดนะครับ วันนี้ก็ เช้าวันพุธนะครับเนาะ เช้าหลังวันหวยออกนะครับเนาะวันนี้คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ก็ที่วันพุธก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ มีลาวก็ต่อด้วยที่ลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอตำลาวนะครับ ก็หลังจากศึกใหญ่ศึกเงินแสนผ่านไปก็ ตอนนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลาครับเนาะ ก็คนก็แสดงความย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งแสดงความดีใจย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคนที่ถูกหวยเมื่อวาน คนที่ชนะเมื่อวานนะครับเนาะส่วนคนที่แพ้ ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะก็เหมือนบ่าวก็บ่าวสารคามก็อีกคนหนึ่งนะครับเนาะ คนชนะก็ดีใจด้วยคนแพ้ก็เป็นกำลังใจสู้ต่อไปนะครับเนาะสู้ต่อไป รัฐบาลไทยกินยากครับห้องนี้ไม่รู้เป็นไรกินยากมาก เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับเนาะสองสี่หกครับเนาะ มายังไงสองสี่หก มายังไง คุณมาจากไหนไม่เข้าใจนะครับเนาะมาได้ยังไง เกินความคาดหมายนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ ช่วงนี้ก็หาข้อมูลไปก่อนครับเนาะรัฐบาลไทย หาข้อมูลไปก่อนอีกสองอาทิตย์โดยประมาณครับเนาะโดยประมาณ ตอนนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลาไปก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆเหมือนเดิมชมทะเลลม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆเหมือนเดิมนะครับเนาะ ที่หาดเจ้าหลาวที่จันทบุรีนะครับเนาะ บรรยากาศยามเย็นครับเนาะสูดอากาศบริสุทธิ์ริมทะเลนะครับเนาะ บรรยากาศดีมากครับเนาะดีมาก หายใจเต็มปอดนะครับ ทำงานก็ปิดแต่จมูกครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคย แนวทางก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับเหมือนเช่นเคย แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเช่นเคย ก็ดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะเมื่อวาน เมื่อวานหลังหวยออกก็ หวยออกก่อนก่อนสี่โมงนะครับเนาะก่อนสี่โมงเย็น พอห้าโมงเย็นก็ลุยฮานอยต่อนะครับเนาะ เมื่อวานห้าโมงเย็นรอบห้าโมงสองตัวล่างศูนย์แปด สามตัวบนก็สามสามสองนะครับศูนย์แปดกับสามสามสอง เมื่อวาน ศูนย์แปด ของเราไม่มีครับเนาะ ศูนย์แปด กับ สามสามสอง เราให้ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ไป ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ พี่เขาออก ศูนย์แปด นะครับเนาะเสียดายมาก สามสอง เราก็ไม่มีนะครับเนาะ สามสอง เรามีแต่ สามศูนย์ นะครับ ได้แค่เฉียดนะครับ ก็มาที่รอบหกโมงนะครับสองตัวล่างก็แปดหก สามตัวก็หนึ่งแปดนะครับเนาะ รัฐบาลไทย สองตัวล่างออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเนาะฮานอยออกหนึ่งแปดแปดหนึ่งไล่ๆกันมานะครับเนาะ แปดเดือนดีทั้งบนทั้งล่างแปดมาสองรอบเลยเนาะรอบแรกก็มาศูนย์แปด รอบสองหกโมงก็ออกแปดหกกับหนึ่งแปดนะครับ แปดหกกับหนึ่งแปดของเราไม่มีครับเนาะไม่มีสักตัวเลยเนาะ ไม่มีสักตัวเลยห่างไกลความเจริญมากนะครับเนาะรอบนี้ แปดเดือนดีเนาะเดือนมาสองสองรอบเลย ถ้าใครเด่นแปดน่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างครับเนาะฮานอยจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ ฮานอยจะมาประมาณนี้อยู่เรื่อยๆครับเนาะ จับทางได้เผื่อๆได้บนได้ล่างครับเนาะโอกาสมาสูง แล้วก็รอบทุ่มหนึ่งนะครับรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันสองตัวล่างก็หนึ่งห้าสามตัวก็เจ็ดห้าหนึ่งและเจ็ดสองหนึ่งครับเนาะ หนึ่งห้ากับเจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งก็เดินดีทั้งบนและล่างอีกนะครับเนาะแน่นอนมาก หนึ่งห้ากับเจ็ดสองหนึ่งเสียดายครับเนาะเสียดาย เราไม่มีสองไม่มีหนึ่งสักตัวเลยนะครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมากเลยรอบนี้เสียดายครับเนาะเมื่อวานพังทั้งรัฐบาลทั้งฮานอยครับเนาะพังหมดเลยนะครับเนาะ พังไม่เป็นท่าเลย ฮานอยก็พังสองวันติดแล้วนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็แก้ตัวใหม่ครับว่าจะเป็นยังไงจะแก้มือได้ไหมหรือว่ายิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ หรือจะดูดูไปก่อน ถ้ามันกลับมาแล้วค่อยลงทุนก็เอาที่สะดวกครับเนาะเอาที่สะดวก วันนี้เด่นสามเด่นหนึ่งนะครับเด่นสามเด่นหนึ่งจับคู่นะครับเนาะ มีหนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสามหนึ่ง สามสี่สามห้า ห้าสองห้าสี่ ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ เด่นสามเด่นหนึ่งจับคู่ หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสามหนึ่ง สามสี่สามห้า ห้าสองห้าสี่ แปดคู่นะครับเนาะ ก่อนเน้นไปที่สามห้าสามหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้านะครับ สามห้าสามหนึ่งหนึ่งห้าเน้นในสามคู่นี้ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับเนาะมีรุ่นสี่ชุดเหมือนเดิมก็มีสี่สามห้า สี่สามหนึ่ง สี่หนึ่งห้า สี่ห้าสองนะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สี่สามห้าสี่สามหนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่งห้านะครับเน้นในสามชุดนี้ ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันพุธครับเนาะ พุธสดชื่นเมื่อวานฝนตกหนักมากครับเนาะ หลังจากหวยออกมา สี่โมงเย็นฟ้าฝนตกแรงมากครับเนาะ ทั้งลมด้วยนะครับเนาะ ก็ไปไหนมาไหนก็ขับรถขับเรือแล้วก็ความระมัดระวังนะครับเนาะฝนตกหน้าฝน หลังจากหายไปพักใหญ่ครับเนาะกลับมาแล้วครับเนาะกลับมาแล้ว ชุ่มฉ่ำกันไปนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะสายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้านะครับเนาะ ตัวเน้น วันนี้ก็มีสามคู่เหมือนเดิมครับเนาะวันละสามคู่ วันนี้มีสามห้าสามหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้านะครับเนาะสามห้าสามหนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งห้าเป็นตัวที่ออก เมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานออกมาแล้วนะครับเนาะ วันนี้เอามาอีกเหมือนเดิมนะครับเอามาอีกเหมือนเดิม ฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านครับเนาะ ออกแล้วออกได้อีกนะครับฮานอย ไม่ไปไหนไกลครับมันวนอยู่วนเวียนอยู่แถวนี้จับทางให้ได้ก็พอนะครับเนาะ สำหรับฮานอย ใครไม่ชอบก็ตัดทิ้งได้เลยครับเนาะใครไม่ชอบแต่มันสูตรมันได้อย่างนี้ก็ต้องเอามานะครับเนาะ เคยตัดทิ้งแล้วมันออกเสียดายครับเนาะก็เลยเอาตามสูตรเลยต่อไปนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ ฮานอยไม่เหมือนชาวบ้านครับเนาะออกแล้วออกได้อีกบางทีไม่ต้องวันไหนครับเนาะวันเดียวกันนี่นะครับเนาะบางที ตามหลังมาติดเลยไม่ต้องข้ามไปวันไหนเลยบางทีนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ อ่ะก็ฝากไว้แค่นี้เนาะแต่ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับเนาะ รอวันต่อไปนะครับเนาะถ้าไม่มีตัวชอบนะครับเนาะถ้าดูตัวไหนแล้วก็ไม่เข้าท่าเข้าทางอะไรก็ข้ามไปก่อน รอวันต่อไปนะครับเนาะ ฝากไว้แค่นี้เราเจอกันคลิปหน้าที่ลาวพัฒนานะครับเนาะมีเวลา ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ